รัฐบาลปากีสถานนะคะสั่งขับชาวอัฟกานิสถานกว่าล้านคน หลังจากเกิดเหตุปะทะบริเวณชายแดนของปากีสถานถี่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ คำสั่งของรัฐบาลปากีสถานมีขึ้นหลังเกิดการโจมตีของกลุ่มติดอาวุธตามแนวชายแดน ระหว่างปากีสถานและอัฟกานิสถานมากขึ้นในปีนี้ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน โดยรัฐบาลปากีสถานกล่าวหาว่าการโจมตีข้ามพรมแดนนั้นเป็นฝีมือของขบวนการที่อยู่ในอัฟกานิสถาน ในขณะที่รัฐบาลตาลีบันปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ ทั้งนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเพิ่งเกิดการระเบิดที่มัสยิดแห่งหนึ่งในเมืองมัสตัง ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนอัฟกานิสถานทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 50 ราย ขณะกำลังประกอบพิธีทางศาสนา ความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนี้นะคะทำให้รัฐบาลปากีสถานประกาศปราบปรามผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายในวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้สิทธิในการขอลี้ภัยในประเทศอื่นนั้นบรรจุไว้ในกฎหมายระหว่างประเทศ และที่ผ่านมาปากีสถานได้รับผู้ลี้ภัยชาวอัฟกันไปแล้วหลายแสนคน โดยเฉพาะนับตั้งแต่กลุ่มตาลิบันเข้าปกครองอัฟกานิสถานในปี 2021 ด้านสหประชาชาติระบุค่ะว่ามีชาวอัฟกันราว 1.3 ล้านคนที่ลงทะเบียนในสถานะผู้ลี้ภัย ในขณะที่อีก 880,000 คนได้รับสถานะทางกฎหมายให้อยู่ต่อในปากีสถานได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ยังมีชาวอัฟกันอีกราว 1.7 ล้านคนที่อยู่ในปากีสถานอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งหมายถึงคนเหล่านี้ยังไม่ได้รับสถานะผู้ลี้ภัยทำให้ซาฟราส บากตี รัฐมนตรีมหาดไทยของปากีสถานประกาศว่าคนกลุ่มนี้ต้องออกจากปากีสถานภายในสิ้นเดือนนี้ ไม่ว่าจะออกไปด้วยความสมัครใจหรือถูกเนรเทศกลับก็ตามค่ะ บากตีกล่าวว่าหากพวกเขาไม่ออกไป หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในจังหวัดต่างๆของรัฐบาลกลางจะเข้ามาเนรเทศพวกเขาออกไป นอกจากนี้เขายังประกาศตั้งคณะทำงานที่มีเป้าหมายเพื่อค้นหาและยึดธุรกิจเอกชน ตลอดจนทรัพย์สินของชาวอัฟกันที่อยู่ในปากีสถานอย่างผิดกฎหมายด้วย ขณะที่ด้านสถานทูตอัฟกานิสถานในปากีสถาน ระบุในแพลตฟอร์ม X ค่ะว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ควบคุมตัวชาวอัฟกัน ทั้งที่มีสถานะอยู่ในปากีสถานได้อย่างถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายไปแล้วมากกว่า 1,000 คนในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนด้านสำนักข่าว APP ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของปากีสถานรายงานค่ะว่ารัฐบาลปากีสถานต้องการให้ชาวอัฟกันออกนอกประเทศไปทั้งหมดไม่เว้นแม้แต่ผู้ที่ได้สถานะให้อยู่ตามกฎหมายแล้วก็ตาม ขณะที่ด้านรัฐมนตรีมหาดไทยปากีสถานระบุว่านับตั้งแต่เดือนมกราคมมีเหตุระเบิดฆ่าตัวตายตามแนวชายแดนปากีสถานแล้ว 24 ครั้งและเขาได้ประกาศใช้ข้อจำกัดที่เข้มงวดขึ้นสำหรับชาวอัฟกันที่จะข้ามพรมแดนเข้ามาในปากีสถานตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ โดยจะอนุญาตเฉพาะคนที่มีหนังสือเดินทางและวีซ่าเท่านั้นที่จะสามารถเข้ามาได้ค่ะ จากเดิมชาวอัฟกันสามารถข้ามพรมแดนภาคพื้นดินเข้ามาได้ เพียงแค่แสดงบัตรประชาชนเป็นเอกสารการเดินทาง ขณะเดียวกันสำนักข่าว BBC รายงานด้วยค่ะว่า ขณะนี้กระบวนการขอหนังสือเดินทางและวีซ่าของชาวอัฟกันนั้นต้องรออีกนานหลายเดือนค่ะ